แสดงจีนนั่นเอง โอ้โห เก่งๆทุกคนเลย โอ้โห เด็กๆทุกคนนะคะ เก่งมากๆเลย และตอนนี้ขอเสียงปรบมือค่ะ โอ้ โอ้โห เก่งมากๆเลยปรบมือหน่อย น่ารักทุกท่านเลยนะคะ และซึ่งการเชิดสิงโตนะคะเป็นแสดงของที่ให้กับเด็กเดียวค่ะให้